อยากเปิด TikTok Shop แต่ดาวน์โหลดไม่เป็นทำแบบนี้ได้เลยครับผม เป็น Android นะครับ เข้าไปที่ Play Store ถ้าเป็น iOS เข้าไปที่ App Store ได้เลยครับผม แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า TikTok Shop นะครับ TikTok Shop นะครับ กดจิ้มไปได้เลย ใครยังไม่ได้กดติดตั้ง กดติดตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ อ่า กดติดตั้งแล้วรอสักครู่หนึ่งครับผม อ่า ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดได้เลยครับผม อ่า กดลงทะเบียนด้วย TikTok ได้เลย อ่า กดอนุญาตสิทธิ์เลยครับผม อ่า เด้งไปยังเบอร์โทรนะครับ พิมพ์เบอร์โทรได้เลยครับผม บวกหกหกตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ พิมพ์เลขเบอร์โทรเลย กดส่งรหัส โอ ที พี แปดสองแปดเจ็ด อ่า ได้ โอ ที พี แล้วนะครับ อ่า เริ่มขาย ยืนยัน อ่า นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเปิด TikTok Shop ได้แล้ว